มากันที่ LOONA นะครับทางค่ายของ Blockberry Creative นะครับได้ประกาศว่า LOONA นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของวงการ K-ป๊อปขอถอนตัวนะครับ ออกจากการโชว์บนเวทีในรายการ Queendom ทู ของทางสถานีโทรทัศน์ Mnet เนื่องจากผลการหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของฮาซึงนะฮะยอจินและวีวีสามสมาชิกในวงออกมาเป็นบวกหมดเลยครับซึ่งสมาชิกลูน่าเองนะครับเข้ารับการตรวจหาเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อนะครับดูว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยติดเชื้อโควิดหรือเปล่าก่อนที่จะไปร่วมโชว์ในรายการ Queendom ทู นี่แหละโดยการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยนะครับหลังจากเกิดขึ้นสมาชิกบางคนในวงก็มีการตรวจผล เอ ที เค ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะซึ่งผลตรวจออกมาก็เป็นบวกทั้งสามคนอย่างที่ได้บอกไปนะครับยอจินครับได้ฉีดวัคซีนแบบเข็ม booster ไปแล้วนี่เป็นสามเข็มแล้วนะ
ค่ะ
ส่วนฮาซึงกับวีวีเนี่ยฉีดไปแล้วสองเข็มก็อาการป่วยก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะฮะสมาชิกทั้งสามคนก็ต้องพักกิจกรรมทั้งหมดในช่วงนี้ออกไปก่อนนะครับรวมถึงต้องกักตัวตามมาตรการจนกว่าผลจะออกมาเป็นลบส่วนสมาชิกคนอื่นๆในวงนะฮะถึงแม้ว่ามีการตรวจแบบ เอ ที เค ออกมาเป็นลบก็ตามแต่ก็ต้องมีการตรวจอย่างต่อเนื่องออกไปนะครับเพื่อให้แน่ใจนะฮะว่าทางวงนี้ไม่มีการติดโควิดจริงๆครับคือวงว่าหลายคนอยู่ไงแต่ตอนนี้ติดไปสาม
ใช่ ถูก แล้วเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันดีเดย์เลยนะ คือปกติแล้วถ้าเกิดว่า
ดีเดย์หมายความว่า
ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยจะเข้าไปที่คาเฟ่ต่างๆ ทางเกาหลีเนี่ยจีน่าจะต้องมีการแบบสแกนเป็นเขาเรียกว่าวัคซีนพาสเข้าไปเป็น คิว อาร์ code แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ยกเลิก
อ่า
คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีวัคซีนก็สามารถเข้าไปในคาเฟ่ต่างๆได้
อ๋อ
ทีนี้แหละตัวเลขนะมันจะยิ่งสูงขึ้นหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกัน
แต่ในเวลาในเวลาเดียวกันก็แปลว่าไอโอมิครอนเองเนี่ยหลายๆรัฐบาลในหลายประเทศเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ เฉยๆ
เฉยๆเศรษฐกิจสำคัญกว่าอืมนั่นแหละ
อืม ใช่ประมาณนั้นนะคะ แต่ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไปนะคะ
ครับ ถูกต้อง